โอเค มีอัปเดต มีเยอะอีกมากมายนะ ช่วงเนี้ย นั่นก็คือ Easter Egg Event นั่นเอง อ่ะ Easter Egg Hunt มี สิบเจ็ด Easter Pet Huge Easter Cat New Exclusive Pet แล้วก็แก้บั๊กแล้วก็ค้นหาอื่นๆอีกมากมาย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ก็สวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผม วันนี้ดูในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งอันเนี้ยมีอัปเดต ซึ่งไม่มีแผนที่ในอีเวนต์ด้วยนะครับ มันจะเป็นพวกเทศกาลไข่ของ Easter Egg ใน Pet Simulator นั่นเอง ซึ่งอันนี้มันจะมีไซส์ไหนก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม อ่ะ คืออ่ะมาที่แรกก็จะมีไอ้พวกอันนั้นบ้าง โอเค เดี๋ยวคีไอ้ hoverboard ไป อ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่า คือเห็นคลิปแซบ โอ เอ็ม จี อ่ะ อันเนี้ย คือเห็นคลิปแล้วอ่ะ มันก็เป็นอันเนี้ย มันจะมีพวกไข่อันเนี้ยสี่ฟองด้วยกันนะครับ อ่า ไข่สีม่วงก็คือมันเป็นไข่ไซส์อันเนี้ย ไข่สีน้ำเงินก็คืออันเนี้ย อ่ะ ส่วนไข่สีสีเขียวคืออันเนี้ยมันจะเป็นตัว rare อ่า สีม่วงกับสีน้ำเงินก็เป็น basic ส่วนไอ้ไข่สีส้มๆที่เป็นใหญ่ที่สุดก็คือไม่รู้เป็นตัวอะไร อาจจะเป็นตัว epic ก็ได้นะช่วงเนี้ย <laughs> หรือเปล่า เดี๋ยวก็รอลุ้นก็แล้วกันนะครับผม มา เดี๋ยวไปที่ shop ก็แล้วกันนะครับผม ในสปาโวอ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตรับของ reward ก่อน อ่ะ เก็บ คือกะ กะจะเอาไอ้พวก rank reward ในไอ้เพจกิกาซี่จังเลย แต่ว่ายังไม่ได้เอานำเข้าเนาะช่วงเนี้ย โอ้ยอยากนำเข้าอ่ะช่วงเนี้ย โอเค มา เดี๋ยวไป จะไปโซนต่อก็แล้วกันนะ ถ้ามีไข่ ไข่ที่เป็นล่าอีสเตอร์เนี่ย เนี่ย พี่ถือว่าแจ่ม ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะช่วงเนี้ย <laughs> ฮัลโหล เฮ้ย นี่ไงสีม่วง สี สีอะไรนะ สีชมพู โอเค เจอแล้วเหยื่อ อ่ะ โอเค เจอแล้วเหยื่อ เหยื่อรายแรก อ่ะ อ่ะ ถ่ายรูป โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค ถ่ายเสร็จแล้ว ฟองแรกก็น่าจะเป็นไอ้พวกไข่สีม่วงนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวสัตว์เลี้ยงโหดๆแป๊บ มา ตีเท่าไหร่ อ่ะ มีโอกาสลุ้น มาได้อะไร Easter Lab โอเค ไอตัวนี้น่าจะได้เพลง basic เท่านั้นนะครับผม โอเค อ่ะ ฟองแรกก็ได้ตัว คือพลังมันช่วย เอ้า <laughs> ลืมไปเราไม่ได้ปิด auto delete ขอโทษ <laughs> sorry ครับก็จะดูเลย <laughs> โอ้ my god เสียตัวฟรีเลย <laughs> โอเค ไปที่เทปโวต่อดีกว่า เฮ้ย อยู่ใกล้ๆอันนี้ อ่ะ รอบรอบนี้อาจจะไม่ต้องเปิดเปิด auto delete เด็ดขาดเลยนะ <laughs> มาอันนี้คือฟองสีฟ้านะครับผมที่เป็นลายหมาอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแทะ ขอถ่ายรูปอีกอันนึงก็แล้วกันนะอ่ะ ถ่ายรูปทีละลึกโอเคให้ฟองอันนี้เป็นฟองสีฟ้า น่าจะเป็น basic ทุกตัวเลย <laughs> ใช่หรือไม่ ใช่เลย ได้ Easter Cat ด้วย มา อีกแล้ว อ๋อไม่ใช่ ได้ค่าพลังเท่าไหร่ เมื่อกี้เราเปิดไอตัว regen ไปเนาะก็เลยไม่ได้ลบ Easter Cat โอเค แต่ว่าพลังน่าจะเยอะ อยากรู้ว่า โอ้ เจออันเนี้ย สองหนึ่งสองสามสามฟอง โอ้ย จะตีหมดไหมเนี่ย อ่ะ ฟองนี้ต้องมา เฮ้ย ตัวแรโอเค ฟองนี้ได้ตัวแรมา สุดยอด อันนี้ Easter Frog โอเค ได้สองอันแล้ว โอ้โห มีเพียบเลย อันที่สามมา ได้เลย Green Marshmallow Chick ตัวไก่กระตากเหรอ ช่วงเนี้ย มา อีกอันนึง ได้เลย Easter Lab โอเค กลับมาแล้วโอเค คือก่อนหน้านั้นมันเผลอลบ พลังเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย กระต่ายพลังสี่ สี่จุดสี่ห้า billion เลย เฮ้ย ถือว่าเยอะกว่าไอ้พวกดาร์เบเทอร์ที่เป็น เอ็ม สอง Prototype นี่แหละ ถือว่าใกล้เคียง อันนี้มันมีใครไหม ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ เออ มันไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างเลยช่วงเนี้ย อ่า Fantasy World มันมีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวรอไอ้พวกไอ้สกุลเงินมาร่วงในข้างล่างก่อน เออตัวไข่มันน่า ไอ้ไข่ส้มๆ คือมันจะมีโอกาสได้ตัว Epic กับ Legend นี่แหละ แต่เพราะว่าพลังไม่พลังไม่แตกต่างไม่เยอะ เออ เอ้ย เจอไข่อันนี้พอดีด้วย มา พี่ขอ ปึ้ม ได้เลย Blue Marshmallow อ๋อ คือ อ๋อ ได้ random โอเค จับไป ถือว่าไม่ซ้ำเห็นเชียร์แล้วมีฟองไหม ไม่มี <laughs> เฮ้ย มี อ่ะ มีฟองเดียว อ่ะ ถือว่าทำลายตีก่อนก็แล้วกันนะมาตี เอ้ย มีแถมมีโบนัสด้วย Easter Fox ซ้ำ <laughs> โอ้ย คือพี่หุ่นว่ามันได้ตัว rare มันแต่มันได้ตัวซ้ำก็อ๋อไอฟองเนี้ย มีสองฟองเลยในซามูไรอ่า ใจดีมาก โอเค อันนี้ โอเค chocolate frog โอเค ได้ตัวกบเป็นที่ตัวช็อกโกแลตที่เป็นตัว rare มา ถือว่าคุ้ม ไม่คุ้มเพราะว่าสายฟรีชอบ บูมัชโร่ชิอีกแล้วซ้ำกัน ซ้ำกัน โอ้โห โอ้ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอเค แสดงว่าซามูไรอันเนี้ยมีแค่สามฟอง ถือ ถือว่าดีอยู่ Easter Cake อีกแล้วมันซ้ำหรือเปล่า นี้ไม่มีเลยอ่ะ แม้แต่ แม้แต่ฟองเนี้ยกำลังจะหาล่า Easter egg อยู่เลย หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เจอแล้วฟองนึง อ่าในอยู่ในซ่อนนี้เอง มา ตี ได้เลย ผมขอรู้ว่าได้ตัว rare ตัว rare บ้านแกสิ <laughs> ได้ตัว ตัว basic เนี่ย <laughs> โซนนี้มี เอ้ย มีพอดีเลย แต่ว่าคือฟองสีเขียวไม่เจอสีส้มก็ด้วย มา คุณต้องตีแล้ว ตัวแรก เออ นี่แหละต้องการ <laughs> ได้ฮิปโปมาด้วย อ่า อันนี้มี มีตรงข้างๆที่ Heaven Island พอดีเลย มา ตีเลย อ่า ได้ Blue Marshmallow มา เยี่ยมไปเลย <laughs> โซนใต้น้ำ Axolotl Ocean มีไหม โอ้โห มีแค่นี้เลยเหรอ อันเดียว อันเดียวเองเหรอ ช่วยเถอะ มีแค่อันเดียวเหรอ ว่าไปแล้ว Easter Lamb ตัวแกะปุยฝ้าย เอ้า อ๋อ รู้แล้ว ไข่มัน spawn เอ้ย มีสองอัน สวยสิครับ อ่ะ ตี ได้อะไร ร่น อ้าว เอาไม่มีพักขึ้น ขอถอนคำพูดแป๊บหนึ่ง เพราะว่าที่จริงคือที่เราตีไข่ไปมันไม่ได้อะไรนะครับผม กระเป๋ามันเต็มครับเมื่อกี้มึงเห็น <laughs> เพราะว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่ามันมีไอ้ไข่สีส้มๆก็คือเป็นไข่ Legendary ครับผม ซึ่งอันเนี้ยคือมันจะ spawn ที่ไหนก็ได้ยกตัวอย่างเช่นก็คือโลก Spawn World Fantasy World Tech World แล้วก็อื่นอีกมากมาย Axolotl Ocean ก็มีนะ ไม่รู้ว่า Pixel World อ่ะมันจะ drop หรือเปล่านะใน Legendary Egg ก็รอลุ้นกันนะครับผม มันมีตัว Exclusive Pet ใหม่ด้วย นี่ก็จะมีตัวหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วย แจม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 แล้วก็ตัวยูนิคอร์นที่เป็นเป็นที่ขอบ rainbow เป็นสาย loot ซะด้วย แล้วก็ตัว dragon อันเนี้ยที่เป็นมีเข่าเหมือนกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวหมาคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นตัวฮิวด้วย แล้วก็ยูนิคอร์นด้วย ศูนย์จุดห้า สายสายเติมก็ห้ามพลาดได้เลย เฮ้ยแต่เราไม่จำเป็นต้องเติม เพราะว่าส่วนเราไม่มีตังค์เพราะว่าที่จริงคือเดี๋ยวค่อยต้องเติมก็แล้วแหละ คืออันที่จริงอ่ะเราไม่มีตังค์จริงๆอ่ะต้องรอลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเราเติมแล้วก็อ่ะจะเป็นเฮ้ยช่วงเนี้ย แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับผม
โอเค ประมาณนี้ก็กันครับสำหรับคลิปสั้นๆนะครับผม ถ้าใครอยากเล่น Pet Simulator ก็อีกช่วยกันคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะครับผม เพราะว่าอัปเดตคือเป็นเทศกาล Easter Egg ก็ ก็ ขอให้มีความสุขด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผม แล้วก็สตรีมวันอังคารด้วยค่ะเดี๋ยวก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับผม คือถ้าใครสตรีมไม่ทันหรือว่าไม่มาอะไรก็สามารถย้อนหลังย้อนหลังไลฟ์สตรีมได้นะครับผม ห้ามพลาดนะครับผม ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย